สวัสดีครับสงครามยูเครนนี้เริ่มขึ้นในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ตอนนั้นฉากทัศน์ของสงครามเนี่ยหลายคนมองว่ารัสเซียนี้โจมตีหนักแน่แล้วก็จะชนะยูเครนได้แบบไม่ยากด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เหนือกว่านะครับมีการนับจำนวนทหารนี้เทียบกันมีการนับจำนวนรถถังนี้เทียบกันมีการนับจำนวนเครื่องบินนี้เทียบกันและก็มีการนับจำนวนหัวรบนิวเคลียร์ของรัสเซียด้วยอันนี้ถ้าเทียบแบบนั้นนะครับทั้งโลกเนี่ยไม่มีใครสู้กับรัสเซียได้แต่ว่าความจริงรัสเซียโดนทุบที่กรุงเคียฟแบบเหนือความคาดหมายนะครับตอนนั้นเนี่ยต่างคนต่างใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ในกองทัพที่มีอยู่ก่อนแล้วแต่เมื่อสงครามผ่านไปเนี่ยยูเครนมีปัญหาเรื่อง drone เพราะว่า drone เบลักท่า TB2 ที่ซื้อมาจากตุรกีเนี่ยไม่สามารถใช้การได้นะครับเพราะว่าตุรกีไม่ส่งขีปนาวุธที่ใช้กับ drone ให้เพราะว่าตุรกีเนี่ยไม่ต้องการขัดใจกับรัสเซียถ้าเบลักท่า TB2 ใช้งานได้ตามปกติแอดมินเชื่อว่ารัสเซียเนี่ยโดนทุบหนักกว่านี้แน่เราเห็นมาแล้วในสงครามอาร์เมเนียกับอาเซอร์ไบจานนะครับหลายคนสงสัยว่าทำไมสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่ส่ง drone โจมตีให้กับยูเครนอย่าง MQ-9 Reaper ซึ่งยูเครนนี่ร้องขอเช่นกันนะครับ ก็เป็นเพราะว่า drone แบบนั้นเนี่ยถือว่าเป็นอาวุธขั้นสูงมันผิดข้อตกลงส่งให้กับยูเครนนี่ไม่ได้ถ้าส่งได้นี่รัสเซียเละแน่แต่ว่ามันก็น่าแปลกใจนะครับที่รัสเซียเนี่ยไม่มี drone แบบนี้อาจจะเป็นเพราะว่ารัสเซียผลิตเองนี่ไม่ได้ถ้ามีรัสเซียเอามาใช้ไปแล้วนะครับ เมื่อยูเครนเนี่ยไม่ได้ drone พิฆาตได้มาแต่ drone พีชีพเล็กๆจำนวนไม่มากนักยูเครนก็ต้อง modify เองยูเครนเอา drone แบบพลเรือน4ใบพัดนั่นแหละครับมาทำเป็น drone หย่อนอาวุธแต่มันก็มีข้อจำกัดมันไม่แม่นยำพอช่วงหลังมายูเครนเนี่ยจึง modify drone ใบพัดนั่นแหละครับให้เป็น drone แบบพีชีพซึ่งมันก็ได้ผลและตอนนี้เป็นอาวุธหลักชนิดหนึ่งของยูเครนเรื่องนี้แอดมินคิดว่าต้องให้เหรียญกล้าหาญแก่ผู้คิดค้นเพราะว่าผลงานนี้เยอะมากเหนือความคาดหมายนะครับ drone พีชีพของยูเครนเรียกโดยทั่วไปว่า FPV Drone FPV ก็มาจาก First Person View ก็คือใช้คนคนเดียวในการบังคับง่ายๆแต่ว่ามีประสิทธิภาพนะครับใครจะคิดว่า drone ใบพัดทั่วไปเนี่ยจะมาเป็นอาวุธได้แน่นอนว่า drone เป็นแค่พาหนะแต่ว่าสิ่งที่มันพกไปด้วยคือหัวจรวด RPG ซึ่งก็เป็นอาวุธทำลายรถถังยานเกราะนี่อยู่แล้วซึ่งยูเครนมีจรวด RPG นี่เยอะผลิตเองได้ด้วยราคาถูกนะครับแอดมินคิดว่าต้องเอาส่วนหางนี้ออกไปเหลือเฉพาะหัวรบและคงมีการตั้งชนวนใหม่นะครับซึ่งมันก็ทำได้อยู่แล้วนอกจากทำลายรถถังยานเกราะแล้วก็ยังสามารถทำลายบุคคลนี้ได้ด้วยทหารแนวหน้ากลัว drone มากกว่าปืนใหญ่นี้ด้วยซ้ำเพราะว่ามันสามารถติดตามเป้าหมายได้นะครับล่าสุด drone RPG ของยูเครนเนี่ยเล่นของสูงแล้วครับไปจัดการรถถัง T90M ของรัสเซียแม้ว่ารถถัง T90M เนี่ยจะมีเกราะปฏิกิริยาคอนแทค 5 รุ่นล่าสุดแต่มันก็ไปไม่รอดนะครับหัวรบ RPG ที่ยูเครนใช้เนี่ยเป็น RPG 7 รุ่นเก่าของโซเวียต เรื่องนี้สร้างความแปลกใจว่า T90M รุ่นใหม่เนี่ยไม่สามารถต้าน RPG-7 ได้ มีการวิเคราะห์ว่าเกราะปฏิกิริยาของ T90M เนี่ยไม่ได้เรื่องล้มเหลวในการป้องกันแล้วครับ หรือว่า drone เนี่ยไปโจมตีจุดอ่อนของ T90M นี้พอดี อันนี้มันก็เป็นไปได้ ตอนนี้แนวหน้าของยูเครนเนี่ยเต็มไปด้วย drone แบบนี้ ซึ่งมันก็ได้ผลนะครับ แอดมินคิดว่ารัสเซียเนี่ยคงจะทำบ้าง เพราะว่า drone แลนเซ็ตราคาแพงไป สู้ drone ราคาถูกนี่ไม่ได้ แต่ว่าปัญหาคือรัสเซียเนี่ยจะเอา drone ใบพัดมาจากไหนล่ะครับ ผลิตเองก็ไม่ได้ ขอจีน จีนก็ไม่ให้ drone ติด RPG เนี่ยแอดมินคิดว่าในอนาคตนี้คงเป็นที่ฮิตกันนะครับ ทั้งยูเครนอาจจะลามมาอิสราเอล หรือว่าอาจจะลามมาพม่า อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ